สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจในเรื่องของความสวยงาม ความเชื่อ และความรัก แน่นอนค่ะว่าสำหรับวันนี้ดิฉันมีสิ่งมงคลอยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือสร้อยข้อมือหินนำโชคจากแบรนด์ Cherstone ค่ะ เป็นการนำหินแท้จากธรรมชาติ พร้อมคัดสรรหินเสริมมงคล เติมพลังชีวิตมาร้อยเรียงเป็นสร้อยข้อมือหินนำโชค ตามศาสตร์นำโชคแห่งดวงชะตาด้วยพลังธรรมชาติ ที่นอกจากจะเป็นเครื่องประดับที่สวยงามแล้วนะคะ ยังช่วยเสริมบารมี เสริมเรื่องของความรัก ดลบันดาลนำมาซึ่งสิ่งดีๆ ให้ทุกๆสิ่งที่ผู้ครอบครองได้สมหวังดั่งใจนึกอีกด้วยค่ะ และหินนำโชคที่ดิฉันจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักในวันนี้นั่นก็คือ Rose Quartz หรืออีกชื่อหนึ่งว่าหินเสริมรัก นอกจากสีสันและความสวยงามที่น่าหลงใหลแล้ว ยังมีพลังในการช่วยเสริมในเรื่องของความรักทำให้ผู้ที่ได้ครอบครองสุขสมหวังในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ
หินโรสควอตซ์เป็นหินชนิดสีชมพูอ่อนคล้ายกลีบกุหลาบสีชมพูที่อ่อนหวานหรือที่เรียกกันว่าควอตซ์กุหลาบเชื่อกันว่าโรสควอตซ์เป็นหินแห่งเทพวีนัสมีพลังของเพศแม่และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรักและการให้อภัยหินสีชมพูเหมาะกับสาวๆที่ทำงานในออฟฟิศอย่างมากจะช่วยให้เจ้านายรักใคร่เมตตามีมิตรภาพต่อคนที่ทำงานได้ดีที่สำคัญหินสีนี้แสดงถึงความรักและการให้อภัยหินชนิดนี้กำจัดความริษยากับคนที่ไม่หวังดีกับเราความโกรธที่มีก็ค่อยๆเบาลงยิ่งมีหินสีนี้อยู่ในสถานที่ที่รุนแรงก็จะเบาลงและไม่เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรง หินโรสควอตซ์ได้รับการนับถือว่ามีพลังด้านเมตตามหานิยมสีชมพูอ่อนของโรสควอตซ์ช่วยให้เกิดความรู้สึกเย็นตาเย็นใจนำความรักและความสุขมาให้แก่ผู้ที่ได้ครอบครองนอกจากนี้หินโรสควอตซ์ยังช่วยเสริมในด้านอื่นๆอีกมากมายอาทิเสริมความรักและการให้อภัยเสริมเสน่ห์สร้างมิตรภาพ ช่วยให้เจ้านายรักใคร่ ปกป้องคุ้มครองเด็กแรกเกิดเป็นหินที่มีพลังทางด้านขจัดความโกรธเกลียดหรือการอิจฉาริษยาที่มีอยู่ในจิตใจของตนตอบสนองความต้องการความรักในคนที่รู้สึกขาดหรือฟื้นฟูสภาพจิตใจในคนที่ถูกหักอกหรือบาดเจ็บทางจิตใจและอารมณ์ไวต่อการรับรู้และมีความคิดสร้างสรรค์ดีช่วยลดความพยาบาทบาดหมางใจกันในครอบครัวหรือในที่ทำงานได้ดี ผู้ครอบครองโรสควอตซ์จะช่วยบำบัดความรักที่ไม่สมหวังเพียงแค่คุณรู้จักใช้หินสีนี้รักนี้ก็สมหวังได้ไม่ยากเชื่อว่าช่วยรักษาแผลใจของคนอกหักได้และโรสควอตซ์ยังช่วยให้ผู้หญิงมีอารมณ์นุ่มนวลอ่อนหวานนอกจากความเชื่อเรื่องเป็นหินแห่งความรักแล้วยังเชื่อกันอีกว่าโรสควอตซ์เป็นหินที่ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนต่างๆของร่างกายและการทำงานของหัวใจ และเป็นพิเศษในด้านความงาม เชื่อกันว่าโรสควอตซ์ช่วยให้ผิวพรรณผุดผ่อง สวยงาม และดูอ่อนเยาว์อยู่เสมออีกด้วย
หินนำโชคโรสควอตซ์ดีไซน์ออกมาในรูปแบบของสร้อยข้อมือที่มีความสวยงามและหรูหราให้คุณผู้ชมได้เลือกถึง สอง รุ่นด้วยกันค่ะ กับรุ่นแรกรักนิรันดร์มีการออกแบบด้วยตัวโอบใบไม้สีเงินสวยงามและหรูหรา พร้อมกับมีคริสตัลสวาลอฟสกี้ หากคุณใช้ร่วมกับการนั่งสมาธิ ถือได้ว่าจะเป็นการเปิดสติแห่งการรับรู้ และขจัดพลังด้านลบได้อย่างดีทีเดียวค่ะ พร้อมทั้งยังช่วยเติมพลังให้กับสนามพลังแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่รอบกายตัวเราได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ พูดถึงตัวคริสตัลนะคะคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นสควอตชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่มีรูปแบบเคลียร์ใส โปร่งแสง และรูปร่างสวยงามเป็นอย่างยิ่งค่ะคุณผู้ชม และรุ่นที่สองค่ะ รุ่นเมตตามหานิยม สร้อยข้อมือโรสควอตซ์คั่นด้วยจี้กลมโรเดียมเกรดพรีเมียม สีทรายเงิน สวยหรูหรามากค่ะคุณผู้ชม และตุ้มสีทองขนาบทั้งสองข้าง ดูหรูหราและลงตัว พร้อมด้วยตัวแต่งคั่นประดับด้วยโรเดียม ลวดลายสวยงาม น่ามอง น่าจับต้องมากขึ้นด้วยค่ะ
โรสควอตซ์หินเสริมรัก รุ่นรักนิรันดร์และรุ่นเมตตามหานิยม ราคาปกติ สองพันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษลดเหลือเพียงเส้นละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ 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 และ ไลน์ ไอ ดี Cherstone